แน่นอนนะคะ เป็นประจำทุกวันพุธแบบนี้เรามีนี่เลยค่ะ เป็น gift voucher นะคะ จาก L Clinic Beauty Center นั่นเองมาฝากทั้งหมดห้า
ครับ
รางวัลเอามาแจกคุณผู้ชมนะคะ เพียงแค่โทรเข้ามาในรายการของเราค่ะ และแน่นอนนะคะ มี voucher แบบนี้จะไม่พลาดคนนี้แน่นอนกับคุณหมอออนนั่นเองนะคะ แพทย์หญิงวลัยออนแซ่ลีค่ะ ต้องขอเรียนเชิญคุณหมอด้วยนะคะ หมอออน
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณหมอนี่นับวันนี้สวยขึ้นเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
เดินมาปุ๊บเด่นมาแต่ไกลเลย
อือหือ
อืม
ไม่น่าชอบจริงเลยคุณหมอเนี่ย
วันนี้
ดูดิ
<laughs>
นะคะหมอออนเราจะมาพูดคุยเกี่ยว
ค่ะ
เออเรื่องอะไรครับ
กับเรื่องของโบท็อกซ์ซึ่งตอนนี้เนี่ยหลาย
อืม
ๆ คนนิยมมาก
ครับ
คือบางบางคนเสพติดแล้ว
ใช่
อืมใช่เลย
แต่ว่า ได้ยินมาว่าโบท็อกซ์เนี่ยไม่ได้มีไว้เพื่อความสวยความงามอย่างเดียว
อืม
ค่ะ
สามารถทำอย่างอื่นได้อีกเหรอคะหมอออน
ใช่ คือจริงๆต้นกำเนิดของโบท็อกซ์นะคะไม่ได้มาเรื่องความสวยความงามเลยแต่เป็นเรื่องในการรักษาโรคก่อนค่ะอืมใช
ครับ เอาเหรอฮะโบท็อกซ์นี่นะฮะ
คือจริงๆโบท็อกซ์มีไว้ในการรักษาโรค
่ ถูกต้องค่ะ
แต่ว่า คนนิยมเอามาใช้ในเรื่องของการดูแลเรื่องความสวยความงามกันมากกว่า
อ่า
จนคนเข้าใจว่า
ครับ
อ๋อโบท็อกซ์คือเพื่อความงามอย่างเดียว
ใช
รักษาโรค่นี่คือรักษาโรคอะไรครับคุณหมอ
อ่าอันดับแรกเลยนะคะเกิดจากว่าคือคุณหมอจักษุค่ะเป็นแพทย์รักษาดวงตาคือต้องการที่จะรักษาอาการตาเข
ครับ ตาเข
อ่าคือตาเขอย่างเช่นเหมือนเวลาบางคนตาเขไปด้านซ้ายแสดง
อ๋อ
อ่าครับ
ว่ากล้ามเนื้อด้านซ้ายมันดึงมากกว่าเขาก็เหมือนพยายามหาอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ไปเจอสารโบท็อกซ์เนี่ยค่ะที่ที่แบบว่าเวลาตอนแรกเลยคือเอาไว้ฉีดอ่าเอาไว้เวลาพรานล่าสัตว์เขายิงลูกดอกปุ๊บแล้วทำให้กวางอย่างเงี้ยค่ะวิ่งไม่ได้ปุ๊บเหมือน
อือฮึ ครับ ครับ
คือเหมือนให้กล้ามเนื้อเนื้อกล้ามเนื้อต
ขาอ่อนแรงใช่
อ๋
าย
อ่าปุ๊บทีเนี้ยเขาก็เลยสกัดเอาแบบเข้มข้นน้อยๆเนี่ยลองมาแก้อาการตาเขดูอืมกลายเป็นว่าหุยตาหายเขมองตรงอย่างเงี้ยค่ะ
อ อืม เออฮะครับผม
แล้วผลพลอยได้คือเหมือนกับว่าริ้วรอยหายไปเลยเอามาใช้ในด้านความงามอืม
อืม อ๋อ นี่คือที่มาที่ไปของการฉีดโบท็อกซ์กัน
ถูกต้องอืมค่ะ
โอ้เป็นอย่างนี้นี่เองไม่น่าเชื่อ
คือก็เพิ่งรู้มาเหมือนกันนะคะว่าแบบสามารถรักษาโรคอื่นๆได้ด้วย แล้วนอกจากเรื่องโรคนี้มีโรค
ใช่
เออโรคอะไรอีกฮะ
อื่นอีกไหมคะ
ก็มีค่ะอย่างเช่นตาเนี่ยนอกจากตาเขแล้วบางคนที่อ่ากล้ามเนื้อตาหดเกร็งมากไม่สามารถลืมตาขึ้นได้
ครับ
ก็ฉีดเพื่อคลายให้ลืมตาขึ้นอืม
อ๋อ
ก็คือจะแก้ไขเรื่องกล้ามเนื้อต่างๆ ส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ
ใช่กล้ามเนื้อต่างๆหรืออย่างเช่นหน้าเบี้ยวอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อฮะ
อืม
หน้าเบี้ยวอย่างเช่นบางทีคือหน้ามันหดเกร็งมากจนบางทีปากฉีกอย่างเงี้ยตาลืมไม่ขึ้นอ่า
ต้องบอกก่อนนะว่าโบท็อกซ์สามารถรักษาได้ในกรณีที่อาการที่หน้าเบี้ยวเกิดจากการเกร็งจากกล้ามเนื้อไม่ใช่ไม่ใช่โครงกระดูกที่เบี้ยวถูกไหมคะ
ถูกต้องค่ะเกร็งจากกล้ามเนื้อหรือว่าบางคนเห็นไหมอันนี้น่าจะเคยเห็นคอเบี้ยวเดินไปแล้วคอเอียง
อืมอืม
คือ
อ่ะอ่
ครับ
เหมือนแบบน้ำในหูไม่เท่ากันนะแต่จริงๆไม่ใช่ใช่ไหมคะ
า <laughs> ไม่ใช่ คือถ้าน้ำในหูไม่เท่ากันนี้บางทีจะมีเซเซนิดนึงแต่พวกนี้ไม่เซค่ะแต่จะมีอาการคอเอียงตลอดเวลาเวลาคุยอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับ
คือแสดงว่ากล้ามเนื้อคอก็หด
โหด
อื
ใช่ คือโบท็อกสามารถรักษาได้หมดเลย
ม
และอย่างเช่นเหมือนโรคที่ฮิตฮิตมากเลยตอนนี้ที่รักษาด้วยโบท็อกซ์คือไมเกรนค่ะ
ครับ
จริงเหรอคะ
อืม
อืมก็ไม่เกณฑ์
ไมเกรนนี่คือได้รับ ยู เอส เอฟ ดี เอ คือ ออ ยอของอเมริกาค่ะ approve ว่าสามารถใช้รักษาอาการไมเกรนได้ตั้งแต่พศสองคศสองศูนย์หนึ่งศูนย์
ครับ
ก
สิบเอ็ด สิบสี่
็
สิบสามปี
สองศูนย์หนึ่งศูนย์อันนี้
อ่ะสองศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ปี
หนึ่งศูนย์สี่ปี
อืม
นึกว่าศูนย์หนึ่ง
ค่ะอืมคือ
สี่ปีแล้ว
ใช่คือเพราะว่าโบท็อกซ์เนี่ยค่ะจะมีฤทธิ์คือในบางคนที่คือมันจะยับยั้งการหลั่งสารสื่อประสาทบางชนิดทำให้กล้ามเนื้อคลายแล้วก็สามารถยับยั้งสารที่จะทำให้เราปวดหัวได้ด้วย
ครับ อื
อ๋อ
เหมือนบางคนฉีดไปค่ะเหมือนบางคนที่เขาแบบว่ามีไมเกรนมาฉีดหน้าผากฉีดหางตาอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยเขา
ม
ไมเกรนหาย
จะรู้สึกถูกต้องไมเกรนหาย
อ๋อ
อ๋อ แสดงว่าที่เพื่อนส่วนใหญ่ไปทำโบท็อกซ์อาจจะรักษาไมเกรน
อืม อา
ไมเกรนก็ได้เ
ก็ได้
ถูกต้อง
ออจริงๆจริง
ใช่ คืออืม
และสำหรับเรื่องของความงามนะคะคุณหมอตอนนี้คนนิยมทำ
ค่ะ
เออเออ
ทำไมถึงหันมาแบบใช้เป็นโบท็อกซ์แทนเออสารอื่นๆใช่
การศัลยกรรม อาคือเพราะว่าโบท็อกซ์ค่ะคือถึงแม้ฤทธิ์จะอย่างเช่นพอเราฉีดเข้าไปอย่างเช่นอย่างเดี๋ยวนี้การผ่าตัดกรามเนี่ยเป็นอะไรที่ไม่ค่อยทำแล้ว
ครับ
แต่ก่อนเนาะต้องเลาะเนื้
เพราะว่า ถูกต้องเลาะเนื้อผ่าฝนกระดูกอย่างเงี้ยค่ะ
อผ่าแล้ว
ครับ
เดี๋ยวนี้คือ
มันช้ำมากด้วยใช่ไหมคะถ้าผ่าตัด
ถูกต้องช้ำมากแล้วก็จะมีปัญหาเรื่องเส้นประสาทบางคนหน้าชาไปเลยไม่คืนอย่างเงี้ยค่ะแต่โบท็อกซ์ก็แค่ฉีดเข้าไปปุ๊บแล้วหน้ามันก็เรียวเลยอย่าง
อ๋อ
อืม
เงี้ยค่ะอา มันก็ค่อนข้างจะเห็นผลไวแต่โอเคถึงแม้จะไม่ได้อยู่ตลอดไปอย่างเช่นมีผลแค่หกเดือนอย่างเงี้ยแต่มันก็แค่ฉีดซ้ำอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นผลไว
ครับผม
มันดีกว่าการผ่าตัดเยอะ
อ
คือเห็นผลื
อืม
ม
ไวไม่ต้องอาศัยเวลาในการพักฟื้น
อืม
อืมถูกต้อง
ฉีดปุ๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยวก็สวยเลยเพราะ
เดี๋ยว ถูกต้อง
อ๋อ
ว่าถ้าเราต้องไปผ่าตัดกรามอะค่ะกว่าที่เราจะหมูมีการเตรียมตัวก่อนผ่าตัดขั้นตอนในการทำก็ดูแล้วน่าจะน่ากลัวมากมีการเลาะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไป
อา
อืมอืม
ฝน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 คือสภาพร่างกายก็จะบอบช้ำแล้วก็ต้องพักฟื้นนาน่กว่าจะสวยด้วย
ใช จริงค่ะ
ครับผม
คนก็เลยนิยมโบท็อกซ์กัน
อืม
แล้วการฉีดโบท็อกซ์เนี่ยมีผลข้างเคียงไหมครับ
มาก
มีค่ะ คือการฉีดโบท็อกซ์เนี่ยมันสามารถที่จะคลายกล้ามเนื้อได้หมดทั่วร่างกายเลยแต่ประเด็นคือเราต้องอย่างเช่นคนฉีดเนี่ยเหมือนหมอเนี่ยจะต้องเรียนมาว่าต้องฉีดแค่กล้ามเนื้อนี้นะ
ครับ
เพราะแค่กล้ามเนื้อใกล้ๆกันอย่างเช่นแค่ฉีดกรามค่ะ
ครับ
ถ้าเราฉีดปุ๊บผิดพลาดไปฉีดตื้นเกินไปหรือฉีดมาข้างหน้าเกินไปปากก็เบี้ยวเหมือนกันเพราะว่ามันทำให้
เออ โอ
อ๋อ
้
กล้ามเนื้อที่ที่เราฉีกปากเวลายิ้มขึ้นมันเปลี่ยนไปอย่าง
ครับ
คุณหมอคะ
เงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
แล้วข้อห้ามหลังจากที่เราแบบฉีดโบ
อืม
ฉีดแล้ว
ท็อกซ์แล้วห้ามทำอะไรบ้าง
เออห้ามทำอะไรบ้าง
อืม
เพราะว่ามีหลายๆคนชอบแบบเรื่องเกี่ยวกับเรื่องความร้อนห้ามซาวน่าอะไรอย่าง
อืมอืมอืม
อ
เงี้ยจริง
อืมอืมอืม
าใช่จริงค่ะคือการ
ปะคะ
ห้ามเข้าที่ร้อนๆห้ามเข้าซาวนาเนี่ยคือจะมีผลคือโบท็อกซ์สลายเร็ว
ครับ
อืม
อาอันนี้ก็คือแค่จะเปลืองตังค์เยอะขึ้นแต่ที่ห้ามจริงๆเลยคือห้ามนวด
อืม ห้ามนวด
ห้ามไปกดห้ามไปนวดห้ามไปอะไรบริเวณที่เราฉีดเลยเพราะว่าเหมือนกับจริงๆการฉีดโบท็อกซ์ จุดหนึ่งค่ะมันจะสามารถกระจายตัวได้หนึ่งเซนแต่เมื่อไหร่ที่เราไปนวดบางที
ครับ
มันกระจายมากกว่านั้น
บางคนไม่ทราบกระจายมากกว่านั้นไปกระจายไปกล้ามเนื้ออื่นเดี๋ยวเกิดหนังตาตกยิ้มไม่สุดอะไรอย่างเงี้ยลำบากค่ะ
เอาคุณหมอคะแล้วในกรณีนี้
อืมอืม
อืม
สมมติสมมติว่าถ้าเราทำโบท็อกซ์มาแล้วเราทรีทเมนต์หน้าที่มันมีการนวดอะไร
จ้ะ
อ่
เออเออ
อย่างเงี้ยได้ไหมอะคะ
า ได้แต่ต้องเว้นไว้สองสัปดาห์ค่ะค่อย
สองสัปดาห์
อ๋อ
ทำ
ก่อน
คือหลังหลังจากนั้นก็จะทำได้
อืม ทำได้
เออ
แล้วมีรุ่นพี่เคยไปทำโบท็อกซ์มา
จ้ะ ครับ
แล้วเย็นวันนั้นเลย
อืม
อืม
ดื่มเครื่องดื่ม
อ๋
เออได้ไหมฮะ
แอลกอฮอล์
อ
ผลปรากฏว่าอะไรรู้ไหมคะ เหมือนแบบฉีดจากบริเวณแถวๆนี้
ค่ะ
ปากตึงเลยอ่ะ
อา
มันเกิดจากอะไรอะคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยการการดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยจริงๆเนี่ยจะมีผลคือบางทีจะทำให้โบท็อกซ์อะค่ะจากที่เราฉีดความเข้มข้นหนึ่งปุ๊บแล้วมันทำให้อ่าหนึ่งเลยอาจจะออกฤทธิ์ไม่ได้ผลสอง
ครับ
ค่ะ
คือการที่สมมุติว่าบางคนดื่มแอลกอฮอล์เยอะๆเลือดไหลเวียนดีใช่ไหมคะฉีดที่กล้ามเนื้อนี้บางทีมันก็จะทำให้การแพร่กระจายของโบท็อกซ์อะค่ะไปอีกบริเวณหนึ่งได้อย่าง
อืมอืม
คือเหมือนคล้ายๆเรียกภาษา
เงี้ยค่ะ
อ๋อคือ
ชาวบ้านคือโบท็อกไหล
อา
จริงๆ
อ๋อ
มันก็
แล้วมันคือทำให้โบท็อกกระจายการทำงานมากขึ้น
ใช
ก็คือ
เฉย
่คือเหมือน
กินเหล้าแล้วเลือดมันไหลเวียนดีในร่างกายอ่ามันสูบ
เลือดสูบฉีดดีค่ะ
ๆแต่ว่าเป็นเป็นเพราะว่าเขาฉีดวันนี้แล้วดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์วันนี้เลยด้วยหรือเปล่าคะ
ฉีด
ก็จริงๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่คือโอกาสที่หมายถึงว่าการที่ฉีดไปแล้วปุ๊บเนี่ยมันมันกระจายอย่างเงี้ยค่ะมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้บ้างแต่ส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับการที่ว่าจะทำให้โบท็อกซ์สลายมากกว่านะ
จ้ะ ครับ
อืม
อาคือจริงๆการ ควรจะงดดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็สูบบุหรี่เป็นเวลาสองสัปดาห์ไม่งั้นโบท็อกซ์จะไม่ค่อยเห็น
อื
เหมือนกันไม่ว่าจะทำนวดหน้า
ผล ใช่
ม
ทำทรีทเมนต์ดื่ม
อืมค่ะ
ครับ
แอลกอฮอล์หรือว่าสูบบุหรี่นะคะหลังจากที่ทำโบท็อกซ์มาแล้วเนี่ยก็ต้องเว้นไว้อย่างน้อยสองสัปดาห์เป็นอย่างต่ำนะคะและ
ใช่
อืม
สำหรับตอนนี้เนี่ยมันมีเรื่องของราคาโบท็อกซ์
เออ
อืม
แตกต่างกันมากบางคนก็บอกว่าอ๋อมันมาจากประเทศนั้นประเทศนี้อะไร
มากมาย
เออเออเออ
อย่างเงี้ยค่ะเรื่องของราคาเราจะดูยังไงอะคะหมอออน
ครับคุณหมอ
คือเรื่องของราคาเนี่ยตอนนี้ vary มากเลยแต่ว่าด้วยด้วยความเป็นจริงแล้วนะคะคือการที่ ตอนเนี้ยจริงๆยี่ห้อที่ผ่านอยเลยนะคะ
ครับ
มันจะมีแค่หนึ่งของเกาหลีอยู่สามยี่ห้อ
อืม
อ่าก็คือ อ่าบอกยี่ห้อเลยไหมคือจะเป็นเกาหลีอยู่แค่สามยี่ห้อแล้วก็มีอเมริกาหนึ่งค่ะแล้วก็มีอังกฤษแค่หนึ่งแค่นั้น
ครับ อืม
นอกนั้นไม่ผ่านอยเลยแต่เขาจะบอกว่า
จากเยอรมันล่ะคะฝรั่งเศสล่ะคะหมอออนค่ะ
เยอรมันอ่า ถูกต้องอิตาลีด้วยไม่มี
ที่ราคาสูงสูงอ่ะ
อันไหนคะ
แบบมีไหมแบบแบบมาจากอะไรแบบคือที่ผ่านจริงๆมีแค่อเมริกาอังกฤษแล้วก็เกาหลี
ใช่แต่ว่าถ้าเป็นอ่าเยอรมันฝรั่งเศสหรือว่าอิตาลีตัวนี้ไม่ผ่านนะคะแต่ส่วนใหญ่จะราคาต่ำหมดส่วนใหญ่ตัวที่ผ่านอยจะราคาสูงค่ะ
อ๋อ
อืมอืม
เอาง่ายๆเวลาที่เราจะใช้บริการ
แล้วก็
ดูออย
เรื่องการใช่ดูราคาก่อน
ใช่ดู
ก็
เลยอ่ะ
จริงๆราคาสำคัญมากเลยค่ะ
ครับ
คือบางคนจะเข้าใจว่าเฮ้ยทำไมบางที่ขายแพงจังเลยชาร์จเราเยอะหรือเปล่าหรือบางที่ขายถูก
จ้ะ
บางที่เขาขายถูกแต่ว่า อ่าเป็นของจริงก็มีนะคะแต่แทนที่ว่าเพราะโบท็อกซ์มันเป็นผง
จ้ะ
เวลาเราจะใช้เราต้องเอาน้ำเกลือมาละลาย
อืม ค่ะ
อืม
ดังนั้นจริงๆหนึ่งขวดเขาละลายได้แค่ สองจุดห้า ซีซี
ครับ
แต่บางที่รู้สึกขายถูกมากอาจจะละลายถึงห้าหรือถึงสิบซีซีบางทีเหมือนฉีดน้ำเปล่า
โอ้ย
คือปริมาณความเข้มข้นของสารโบท็อกซ์มัน่ก็น้อยลง
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช
ครับ
ถูกต้อง
ดังนั้นราคาก็เลยถูกลง
ถูกลงค่ะแต่จริงๆแล้วคือการฉีดที่ปลอดภัยจริงๆเนี่ยคือหนึ่งเรื่องราคาก็ค่อนข้างจะสำคัญนะคะเพราะว่าแล้วก็สองคือการที่เราฉีดบางทีราคาถูกมากเนี่ย
อืม ครับ อืม
บางทีตึงจริงแต่มันอาจจะตึงได้แค่ครั้งเดียวครั้งสองครั้งในชีวิตเพราะว่าโบท็อกซ์อย่างเช่นเยอรมันหรืออิตาลีนี่การที่เขาสกัดมามันสกัดไม่บริสุทธิ์เลยแล้วมันจะคล้ายๆเหมือนเวลาฉีดวัคซีนเข้าไป
ครับ อืม ครับ อืม ครับผม
ถ้าวัคซีนฉีดเข้าไปปุ๊บจะเกิดตัวต้านทำไมโบท็อกซ์เนี่ยต้องทำไมราคาต่างกัน
อืม
ครับ
คือเขาต้องการที่จะสกัดไอ้ตัวที่ทำจะทำให้เราเกิดตัวต้านหรือภูมิคุ้มกันออกไป
อืม
ถ้าสมมุติว่าเราฉีดเข้าไปแล้วปุ๊บเนี่ยมันมีตัวต้านเยอะครั้งแรกครั้งสองตึงจริงนะคะแต่ครั้งที่สามเนี่ยไม่ตึงละ
ครับ
ไม่ได้ผลแล้วเพราะว่าร่างกายเรามันผลิตตัวที่จะต้านสารโบท็อกซ์ออกมาแล้ว
ไม่ได้ผล ถูกอา ใช่ แล้วก็เหมือนเราฉีดวัคซีนเลย คือไม่ใช่แค่ห่างไปแค่ สามสี่ เดือนมันจะตึงนะคะคือบางคนไปเป็นปีเลย
ครับ อืม
จริงๆมีเพื่อนหมอบางคน คือบางทีเขาเขาไม่ได้อยู่วงการแพทย์ก็ เฮ้ย ซื้อนั่นซื้อนี่มาฉีดเองมีนะคะ ที่แบบฉีดโบท็อกซ์แล้วไม่ตึงเลยเพราะว่าไป
ครับ
อืม
ฉีดโบท็อกซ์ที่ไม่ผ่านอย
อื
ก็คืออย่างที่
อืม
ม
คุณหมอออนบอกว่ามันก็จะตึงแค่ครั้งสองครั้งหลังจากนั้นก็จะไม่เห็นผล
ใช่ ถูกแต่หมอเนี่ยหลังจากอยู่ในวงการมาสักระยะนะคะบอกไว้เลยว่าการฉีดโบท็อกซ์ฟิลเลอร์และร้อยไหมสำคัญมาก
ค่ะ
ครับ
อย่าเห็นแก่ของถูกค่ะเพราะว่าการแก้สำคัญกว่าเยอะคือบาง
อืม
อืม
คนเหมือนไปฉีดฟิลเลอร์ที่ซีซีละสามพันอย่างเงี้ยคือจริงๆมันไม่ใช่ฟิลเลอร์
ครับ
ค่ะ
แล้วพอสักพักหนึ่งสวยอยู่แป๊บเดียวค่ะสามสี่ปีหรือบางคนแค่ปีสองปีผ่านไปคางเริ่มไม่เป็นคางละ
อืม
เริ่มแบบ
ย้อย
ย้อยย้วยค่ะตัวเนี้ยการแก้ทีแล้วยังไงแก้ก็ไม่สามารถกลับมาเหมือนเดิมได้
อันนี้คือที่ต้องไปขูด
ใช
ใช่ไหม่คะที่แบบพอมันย้อย
คือขูดแล้วบางทีก็ไม่ออกเพราะว่า
มันเกิดเป็นพังผืดถาวร
มันมันแทรกเข้าไปที่เซลล์เซลล์ผิวเราทุกอนูเลยค่ะ
อ๋อคือมันดันแทรกเข้าไปในเซลล์ผิวเราดังนั้น
ใช่มันจะไม่เหมือนแบบ
ต่อให้เราขูดมันก็ไม่หมดไม่เหมือนซิลิโคน
มันไม่หมด คือซิลิโคนจริงๆขูดก็จะรูปหน้าดีขึ้นแต่ก็ไม่ค่อยหมดค่ะ
แต่ก็ยังมีอยู่
แต่ยังมีอยู่แล้วก็ทำไมถึงรู้สึกว่าฉีดไปแล้วปุ๊บบางคนเห็นคางจะดูบวมๆตุยๆนิดๆอ่ามันดูไม่เป็นคางอะค่ะ
ใช่ดูแบบแบบ
อืม
นั่นเกิดจากว่าร่างกายเราคือเวลาฉีดสารที่ไม่ใช่ฟิลเลอร์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ฉีดเข้าไปแล้วปุ๊บร่างกายจะมีการอักเสบตลอดเวลาตอนแรกจะสวยสักพักหนึ่งมันเหมือนผิวอักเสบอะมันก็ตุยๆบวมๆอยู่อย่างนั้น
อ๋อ
ครับ
เป็นเป็นยุบยุบเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็
กินยาฆ่าเชื้อก็ไม่ลงกินอะไรอ่า
บวมเดี๋ยวก็บวมเดี๋ยวก็บวม
ถูกเดี๋ยวก็บวมเอาออกปุ๊บขนาดบางคนนะคะ การดูดอ่าซิลิโคนออกเอาออกปุ๊บก็ดูเฮ้ยเหมือนหน้าเรียวสักพักหนึ่งผ่านไปเริ่มย้วยลงมาอีกละ
คือเหมือนสภาพผิวมันอักเสบอย่างนี้เหรอคะ
ใช่เพราะผิวมันอักเสบตลอดเวลา
อืม
คือมีลูกค้าหลายท่านที่บางทีหรือว่าคนไข้อย่างเงี้ยค่ะคือรู้เท่าไม่ถึงการนะคะเห็นว่าถูกปุ๊บไปฉีดอย่างเงี้ยแล้วการมาแก้ยังไงก็ไม่เหมือนเดิม
อืม โอ้โห
จริงนะ เพราะว่าบางคนชอบเอาราคาของแบบที่นั่นที่นี่
อืม อืม
อืมอืม
ราคาเปรียบเทียบกันเห็นถูกต้องทำอันที่ถูกก่อนเพราะว่ามันประหยัด
อืม
ครับ
แต่คุณหมอออนก็แนะนำเลยนะคะว่าต้องใช้บริการกับสถานที่ที่ไว้ใจได้
อืม ใช
อืม
คุณหมอ่ต้องมีใบ
เอออันดับแรกเลยค่ะเดินเข้าไปปุ๊บเนี่ยคลินิกจะต้องติดนี่คือเป็นกฎของกระทรวงเลยว่า
อืม
กระทรวงสาธารณสุขใช่ไหมคะ
จะต้องติดใช่ว่าว่า ว่า อ่ามันจะมีใบอนุญาตคลินิกเป็นปีต่อปีอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนเป็นใบ ใบอนุญาตให้เปิดคลินิกนี้ทำให้บริการ
ใช่ใช
ด้วยเรื่องอะไรบ้างระบุ
่
ครับ
อ่าเขาจะ
ไว้
อืม
กำหนดให้มาติดหน้าร้านปุ๊บเลยก็ต้องดูว่าเฮ้ยร้านนี้มีไหมหรือร้านนี้ไม่มี
และที่สำคัญอย่าลืมดูปีที่เขียนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ต้องดูปีที่เขียนถูกต้องค่ะสำคัญมากอืม
ครับ
และเรื่องของคุณหมออะคะหลังจากที่เราดูใบของคลินิกแล้ว
ค่ะ คือเรื่องของคุณหมออันนี้ก็ต้อง <chuckles> ต้องบอกเลยว่าต้องต้องไปดูประวัติเยอะๆอาจจะดูผลงานของคุณหมอก็ได้ค่ะเป็นแบบเหมือน
อ๋อ
before after หรือว่าดูในจริงๆในเดี๋ยวนี้โลกออนไลน์จะค่อนข้างมีเยอะ
ใช่ครับ
คือคนไข้มีโอกาสเลือกเยอะเราต้องไปดูว่าที่ไหนทำแล้วเออไม่มีปัญหาอย่าง
อืม
ค่ะ
เงี้ยค่ะหรือว่าถ้ามีปัญหาก็แก้ได้มันจะดีกว่าบางที่ที่ มีปัญหาคือถ้าถ้าเป็นที่ถูกต้องนะพวกโบท็อกฟิลเลอร์ร้อยไหมอะไรที่ถูกต้องตามอย.ทำแล้วไม่ชอบแก้ได้บอกได้เลย
ครับ อืม
ค่ะ
ฟิลเลอร์เนี่ยแค่ถ้าไม่ชอบปุ๊บแค่ฉีดสลายมันหายเกลี้ยงค่ะ
ครับผม
แต่ถ้าไม่ใช่ฟิลเลอร์เนี่ยฉีดยังไงก็มันไม่หายอะค่ะอืม
อืม แต่คือถ้าเป็นฟิลเลอร์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าทำมาแล้วไม่ถูกใจก็
อ่า
อืม
จะมีสารตัวหนึ่งที่ว่าเป็นสารเอาไว้สลายฟิลเลอร์โดยเฉพาะซึ่งก็จะหายร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน
มีสารที่ ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์คือแค่ฉีดเข้าไปปุ๊บวันพรุ่งนี้ตื่นมาก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าฟิลเลอร์หายไม่เกินหนึ่งสัปดาห์หายเกลี้ยงค่ะอืมืแล้วจะไม่มี
ครับผม อ ม
reaction ไม่มีแดงแดงบวมๆไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอืม
ครับผมทางที่ดีนะซาร่าไปคลินิกคุณหมอดีกว่า
ถูกต้อง
อยู่ตรงไหนอะไรยังไงครับคุณหมอครับ
<chuckles> ค่ะ L Clinic อยู่ที่นวมินทร์ซิตี้อเวนิวนะคะที่ถนนเกษตรนวมินทร์สังเกตว่าอยู่ตรงข้ามกับตอม่อที่หนึ่งสองสามค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับผมนะฮะ
ก็สามารถโทรไปสอบถามกันก่อนได้นะคะตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างแล้วค่ะ
ใช่แล้วเรื่องศัลยกรรมเรื่องการชงการฉีดเนี่ยพูดกันทั้งวันไม่หมดหรอกครับผม
พูดได้เป็นปีอะค่ะ
ได้เป็นปีฮะเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาต่อกันดีกว่าว่าจะคุยเรื่องอะไรต้องติดตามนะครับผมวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาละครับช่วงนี้เดี๋ยวเราพักสักครู่หนึ่งครับ